สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพรัตน์ อินหอมนะคะ เป็นตัวแทนกลุ่ม ห้า ในการนำเสนอในหัวข้อ ทดลองเปรียบเทียบ สิบเอ็ด รูปแบบของการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ สำหรับนิยามความหมายของประชาธิปไตยนะคะ ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ได้ให้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตย ไว้ในหนังสือพจนานุกรมทางราชการนะคะ หมายถึงการปกครองที่ประชาชนส่วนใหญ่ ลากศัพท์มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย คือประชาชนบวกอำนาจสูงสุด นั่นก็คือประชาชนมีอำนาจสูงสุดค่ะ รวมทั้งหมายถึง การที่ประชาชนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพ ในด้านต่างๆ เช่นสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็นในการชุมนุม ในทรัพย์สิน ในการเลือกอาชีพ ในการนับถือศาสนาเป็นต้นนะคะภายใต้ของขอบเขตกฎหมายนะคะ ประชาชนเนี่ยอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย จะมีสิทธิเสรีภาพในด้านต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคำนิยามของประชาธิปไตยตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ ยุคสัญญาประชาคม ยุคพฤติกรรมศาสตร์ ยุคสมัยใหม่และยุคหลังสมัยใหม่ค่ะ โดยแต่ละยุคนะคะก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะสำหรับการเปรียบเทียบการให้คำนิยามของนักวิชาการไทยและนักวิชาการชาวต่างชาตินะคะ ก็สำหรับนักวิชาการไทยนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็น ศาสตราจารย์ปรีดีพนมยงค์นะคะ ซึ่งให้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตย ในงานเขียนของอาประชาธิปไตยเบื้องต้นสำหรับสามัญชนไว้ว่าประชาธิปไตยเนี่ย ประกอบไปด้วยคำว่าประชาหมายถึงหมู่คนคือปวงชน กับคำว่าอธิปไตย หมายถึงความเป็นใหญ่คำว่า ประชาธิปไตยเนี่ยจึงหมายถึงความเป็นใหญ่ของปวงชนค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อกล่าวถึงความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง คุณปรีดีนะคะจึงใช้คำว่านั่นหมายความว่าสังคมสังคมหนึ่ง จะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงได้ ก็จะต้อง เป็นแบบบูรณาการ กล่าวคือเป็นประชาธิปไตยทั้งทางเศรษฐกิจ ทางการเมือง และสมาชิกในสังคมนั้นนะคะ ก็มีทัศนะ สังคมที่เป็นประชาธิปไตยไปด้วยค่ะ โดยในนี้นะคะ ทัศนะสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยจึงเป็นองค์ประกอบหนึ่งของประชาธิปไตยสมบูรณ์ค่ะสำหรับในส่วนของนักวิชาการต่างชาตินะคะ ชายมาเรียนนะคะ ประชาธิปไตยเป็นแนวความคิด และเป็นการปฏิบัติที่มุ่งไปสู่ความผาสุกร่วมกันนะคะ ของประชาชนโดยมีเจตนารมณ์ ร่วมกันของประชาชนนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องมือนำทาง ซึ่งในความเห็นมีสาระสำคัญคือ การมุ่งความผาสุกร่วมกัน ซึ่งมีรากฐานทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะก็คือการวิพากษ์ผลผลิตไปสู่ชุมชนค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งก็มีทั้งประโยชน์ในการจัดการทรัพยากรที่มีคุณค่าในสังคมนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยก็คือส่งเสริมความเท่าเทียมและความเป็นธรรมค่ะ สองนะคะ สร้างความเข้มแข็งของสังคมค่ะ สาม การใช้ทรัพยากรอย่างประสิทธิภาพค่ะ และสี่นะคะ สร้างความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ค่ะ สร้างความเป็นธรรมในสังคม ทำให้ประชาชนได้แสดงเจตจำนงนะคะ ทางการเมืองผ่านกระบวนการเลือกตั้งค่ะ และการให้หลักประกันต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ สำหรับรูปแบบลักษณะวิธีการปกครอง ตลอดจนอุปสรรคปัญหาของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้ง สิบเอ็ด รูปแบบนะคะ สิบเอ็ด รูปแบบนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากประชาธิปไตยแบบนครรัฐกรีกนะคะ ประชาธิปไตยแบบจักรวรรดิ ประชาธิปไตยแบบประมุขเป็นกษัตริย์ ประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดี ประชาธิปไตยแบบ กึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดี ประชาธิปไตยแบบ ทหารปกครอง ประชาธิปไตยแบบนายทุนปกครอง ประชาธิปไตยเพียงรูปแต่ปกครองแบบสังคมนิยม ประชาธิปไตยแบบขับเคลื่อนโดย มวลชน ประชาธิปไตยแบบรัฐธรรมนูญนิยม และประชาธิปไตยแบบตุลาการภิวัตน์ค่ะ โดยในส่วนของการนำเสนอนี้นะคะ ก็ขอยกตัวอย่างสามรูปแบบดังนี้นะคะ รูปแบบแรกเนี่ยประชาธิปไตยแบบนครรัฐกรีซโดย โสเครติส เพลโต และอริสโตเติลนะคะ มีรูปแบบลักษณะการปกครองก็คือเป็นแบบประชาธิปไตยโดยตรงค่ะ ซึ่งพลเมืองทุกคนนะคะมีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุม และออกเสียงลงคะแนนนะคะใน ประเด็นสำคัญของรัฐค่ะ มีการปกครองโดยกฎหมาย เพราะการปกครองเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ กฎหมายที่เป็นธรรมนะคะ และเป็นที่ยอมรับของประชาชน รวมไปถึงการมีส่วนร่วมของพลเมือง คือพลเมืองนั้นนะคะมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ทางการเมืองและการเลือกตั้งนะคะ และการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย ซึ่งตำแหน่งทางการเมืองบางตำแหน่งนะคะมาจากการเลือกตั้ง และมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจค่ะ และในด้านอุปสรรคปัญหานะคะ อของประชาธิปไตยในนครรัฐกรีกเนี่ยก็คือเป็นประชาธิปไตยที่ จำกัดการจำ จำกัดสิทธิพลเมืองนะคะ ซึ่งพลเมืองส่วนใหญ่นะคะ เป็นผู้ชายที่เกิดในนครรัฐ และไม่ได้รวมถึงทาสสตรี หรือคนต่างด้าวค่ะ และไม่เรื่องของความไม่เสมอภาคค่ะ ถึงแม้จะมีการเลือกตั้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ ความเสี่ยง จากความเห็นส่วนตัว เนื่องจากการใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม หรือการใช้อำนาจเพื่ออาประโยชน์ของชนกลุ่มบางกลุ่มนะคะ รวมถึงการผันผวนของความคิดการตัดสินใจ อาจถูกชี้นำโดยอารมณ์และความรู้สึกมากกว่าเหตุผลและก็ความเสี่ยงจากการปกครองนะคะ โดยเสียงข้างมากเนี่ย เพราะว่าเสียงข้างมากนะคะ อาจมาจากการใช้อำนาจกดขี่เสียงข้างน้อยค่ะ หรือตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรมได้ค่ะ เช่นเอเธนนะคะ เป็นตัวอย่างของนครรัฐนะคะที่ปกครอง แบบประชาธิปไตยทางตรงค่ะ โดยมีการประชุมพลเมือง และก็มีการลงคะแนนเสียงในเรื่องต่างๆนะคะ เพลโตเนี่ยได้เสนอแนวคิดในการปกครองโดยปัญญาชนหรือว่าผู้ปกครองนักปราชญ์ซึ่ง มองว่าผู้มีความรู้ความสามารถ ควรเป็นผู้ปกครองเพื่อให้เกิด การปกครองที่ดีอริสโตเติลนะคะ ศึกษาและวิเคราะห์รูปแบบการปกครองต่างๆ รวมถึงประชาธิปไตยด้วยค่ะ เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุงการปกครองค่ะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ ที่ยกตัวอย่างก็คือ ประชาธิปไตยแบบกึ่งรัฐสภา กึ่งประธานาธิบดีค่ะ รูปแบบและลักษณะนั้นก็คือ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐนะคะ และหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ยได้รับการเลือกตั้งโดยตรงค่ะ จากประชาชน และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลค่ะ ซึ่งแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีนะคะ มีคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีค่ะ และรัฐสภานะคะมีอำนาจนิติบัญญัติ และมีอำนาจในการคุมการทำงานของรัฐบาลค่ะ เช่น การลงมติไม่ไว้วางใจนะคะ รวมถึงความรับผิดชอบค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ และคณะรัฐมนตรีเนี่ย และคณะรัฐมนตรีเนี่ยต้องรับผิดชอบทั้งต่อประธานาธิบดี และรัฐสภานะคะ โดยมีวิธีการปกครองคือ ประธานาธิบดีเนี่ยมีอำนาจในการบริหารสูงสุด แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีจะบริหารราชการแผ่นดิน ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ รวมถึงสภาเนี่ยทำหน้าที่ออกกฎหมายและก็ควบคุมการทำงานของรัฐบาลค่ะ ระบบนี้นะคะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง คือ ความขัดแย้งเนี่ยระหว่างประธานาธิบดีและรัฐบาลนะคะ อาจเกิดขึ้นได้หากประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาจากพรรคการเมืองที่แตกต่างกันมีความซับซ้อนของระบบนะคะอาจนำไปสู่ความสับสนได้ แล้วก็ขาดประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยอาจเกิดการใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะสำหรับประธานาธิบดีเนี่ยอาจใช้อำนาจในทางที่เกินขอบเขตได้ค่ะ หรืออาจใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงหลักนิติธรรมค่ะ อีกทั้งนะคะยังขาดเสถียรภาพทางการเมืองค่ะ หากเกิดความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีและรัฐสภาบ่อยครั้งนะคะ อาจนำไปสู่การยุบสภาได้ค่ะ และเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองค่ะ ตัวอย่างคือฝรั่งเศสนะคะ ถือว่าเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของระบอบประชาธิปไตยแบบกึ่งประธานาธิบดีเลยนะคะ โปรตุเกสเนี่ยก็ใช้ก็ใช้ระบบกึ่งประธานาธิบดี และไต้หวันก็มีลักษณะคล้ายระบอบกึ่งประธานาธิบดีด้วยค่ะ ในตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นประชาธิปไตยเพียงรูปแบบแต่การปกครองเนี่ยแบบสังคมนิยมนะคะ ก็จะมีรูปแบบและลักษณะของการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ เช่น การมีรัฐธรรมนูญและการเลือกตั้งแต่ในทางปฏิบัตินะคะ เป็นการปกครองแบบพรรคการเมืองเดียวที่ยึดถืออุดมการณ์สังคมนิยมนะคะ วิธีการปกครองก็คือปกครองแบบพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ เป็นองค์กรหลักในการควบคุมอำนาจทางการเมืองบริหาร การบริหารและการกำหนดนโยบายค่ะ และสื่อมวลชนเนี่ยถูกควบคุมโดยรัฐนะคะทำให้ประชาชนนะคะได้รับข้อมูลข่าวสารเพียงแค่ด้านเดียวค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพ แม้จะมีการรองรับสิทธิเสรีภาพนะคะ ตามรัฐธรรมนูญแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถูกจำกัดนะคะ ส่วนในด้านของอุปสรรคและปัญหานะคะ คืออำนาจทางการเมืองเนี่ยถูกผูกขาดโดยพรรคการเมืองเดียวนะคะทำให้ขาดการตรวจสอบและถ่วงดุลนะคะ รวมถึงการควบคุมทางการเมืองอย่างเข้มงวดไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ ตัวอย่างเช่น สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ แม้จะมีการปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะ ให้เป็นระบบนิยมมากขึ้น แต่ในทางการเมืองเนี่ยยังคงเป็นการปกครองแบบพรรคคอมมิวนิสต์เดียวค่ะ มีการเลือกตั้งแต่ผู้สมัครนะคะ ถูกคัดกรองนะคะ โดยพรรคแล้วก็ควบคุมทางการเมืองยังคงเข้มงวดอยู่ค่ะ ส่วนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะคะ มี มีรูปแบบการปกครองที่คล้ายคลึงกันค่ะ คล้ายคล้ายคลึงกันกับจีนนะคะ โดยพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ย เป็นผู้ผูกขาดอำนาจทางการเมืองแต่เพียงผู้เดียวค่ะ และมีการควบคุมสื่ออย่างเข้มงวดเหมือนกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ สามรูปแบบที่หยิบยกมานำเสนอในวันนี้นะคะ ค่ะก็ขอจบการบรรยายนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ